นะครับในแบรนด์ของบัลลังก์โชค
The latest innovation in security
นะครับ แรงในในส่วนของแรงบันดาลใจจากในการ
However, the level of security
ในการออกแบบก็คืออยาก เห็น
is yet another level.
ที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธเจ้านะครับ
Active engages into
เหมือนกับว่าท่านสถิตอยู่บนสวรรค์วิมานนะครับ
can insertion of a different key and
โดยที่เราจะไม่ไม่มี
thus protecting the lock from being operated by unauthorized individuals.
รั้วนะครับ ไม่มีฉาก นะครับ แล้วก็เหมือนกับท่านสถิตลอยอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนี่ย บัลลังก์พระของเราเนี่ยสามารถที่จะติดผนังนะครับ โดยที่ไม่มีฉากแล้วก็ตั้งวางนะครับ กับพื้นโต๊ะหรือว่าหลังตู้
The latest innovation in security systems
ได้ทั้ง สองฟังก์ชันในชิ้นเดียวกัน
is active key system.
นะครับ แล้วก็ จุดเด่นอื่นๆ
However, the level of security is yet another level.
ก็คือว่า เราใช้ศิลปะ จากสมัย
The active key
อยุธยานะครับซึ่งเป็นงานย่อมุมไม้นะครับ
engages into upon insertion of a different key and
จะเห็น ว่ามีเป็นลักษณะของงานย่อมุมไม้
thus protecting the lock from being operated by unauthorized individuals.
สิบสองนะครับ จะมีความสวยงาม วิจิตรบรรจงนะครับ แล้วก็ไม่มีฉากด้านล่างแน่นอนครับ สามารถติดผนังได้และรับน้ำหนักได้ ยี่สิบกิโลนะครับ แล้วก็จะไม่มีรั้วด้านบน เวลาที่เราวางถวายของจะไม่ไปบดบังองค์องค์พระท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
The latest innovation in security systems
อ่ะพี่ไม่พูด เฟซบุ๊กพี่เหรอครับ
เออ ลืมเลยวะ
active key
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคอีกนิดนึงนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอัน อันอันเดี๋ยวเข้าไปตอนท้ายเลย
The level of security
เข้าไปตอนที่ present ผลงานเลย ก็ฉากของเขานะครับไม่มีฉากกั้นไม่มี
ว่า
engages into
ไม่มีบทบาทตามสมัยอยุธยาที่พี่บอก
upon insertion of a different
อ่าฮะ
แล้วก็ท้ายขอฝากผลงานสามารถติดตามที่เฟซบุ๊ก
thus protecting
ก็คือผมพูดสุดท้าย